สำหรับชุดนี้ค่ะเป็นชุดที่ก็ยังคงเป็นกระแสฮิตอยู่ณขณะนี้นะคะไบรท์พิชญทัฬห์ค่ะก็เลยเอาใจแฟนๆรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะแปลงโฉมจากผู้ประกาศข่าวสาวสวยค่ะสู่ตัวละครอย่าง squidgame นะคะเพราะมีการเต้นโชว์พี่สรยุทธ์ด้วยนะคะจนคุณอาสรยุทธ์เนี่ยต้องยอมค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงสวยแล้วก็อารมณ์ดีนะคะที่แฟนข่าวจากทางบ้านเนี่ยมักจะได้รับความสดใสทุกครั้งที่เปิดชมรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะขณะเดียวกันนะคะก็แฝงไปด้วยความเฉียบคมเมื่อต้องสวมบทบาทของการเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะสำหรับไบรท์พิชญทัฬห์ค่ะจนล่าสุดนะคะเมื่อเช้าก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆด้วยการปรากฏตัวในชุดโกโกวาค่ะเลียนแบบตัวละครชื่อดังจาก squidgame นะคะของประเทศเกาหลีใต้ซึ่งนอกจากจะจัดเต็มทั้งหน้าผมแล้วก็ชุดแล้วนะคะโอ้โหงานนี้ค่ะไบรท์พิชญทัฬห์นะคะยังจัดหนักของแถมเอาใจแฟนๆด้วยการเต้นด้วยนะคะไม่ใช่แค่แต่งหน้าทำผมอย่างเดียวนะคะเต้นโกโกวาด้วยค่ะโดยเธอนะคะมีการระบุคำบรรยายฝากผ่านทาง ไอ จี นะคะบอกว่าตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมค่ะสุขหรรษาใส่ชุดโกโกวาอ่านข่าวลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เรียกได้ว่าอย่างที่เห็นเลยนะคะมีความน่ารักสดใสตามสไตล์ของไบรท์พิชญทัฬห์ค่ะงานนี้นะคะใครที่ได้รับชมรายการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยต้องมีการอมยิ้มในความน่ารักสดใสของเธอกันอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าขนาดผู้ประกาศข่าวชื่อดังอีกท่านอย่างพี่สรยุทธ์เองเนี่ยยังมองลีลาท่าเต้นของคุณไบรท์เนี่ยชนิดที่ว่าสายตาไม่กระพริบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม